สวัสดีครับวันนี้จะมาพาชมครับรถทำเงินนะครับ Isuzu King of Truck นะครับวันนี้พาชมเป็น 10 ล้อ 2 เพลาใหญ่สุดนะครับตั้งแต่ตัวนี้ก็คือเป็นรุ่นใหญ่ที่สุด ซึ่ง Isuzu เนี่ยเรามีตั้งแต่ FVZ นะครับ240 FVZ 300 แต่ตัวนี้เราจะพาชมเป็น FXZ 360 ซึ่งเป็นแรงม้าสูงที่สุดนะครับแล้วก็พิเศษก็คือ วันนี้เราพาชมการต่อเป็นตัวดัมนะครับตัวแม่ตัวลูกนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับคุณลูกค้าเนี่ยน้ำหนักรวมบรรทุกทั้งหมด ตัวรถด้วยแล้วก็น้ำหนักบรรทุกด้วยคือ50 ตันนะครับเฉพาะตัวสินค้าจริงๆก็ได้ประมาณ30 ตันนะครับถ้าเราไม่แบกนะครับ ก็จะพาชมนะครับ ว่ารถ FXZ 360 คันนี้มีออปชันอะไรบ้างนะครับตั้งแต่ด้านหน้านะครับเป็นการดีไซน์ใหม่สวยงามนะครับ ไฟหน้านะครับเป็นการดีไซน์มาใหม่นะครับเป็นไฟหน้า LED นะครับ นี่ครับไฟหน้าแล้วก็เป็นตัวนี้เป็นไฟสูงนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับไฟ daylight นะครับไฟตัดหมอกนะครับตัวนี้ก็คือดีไซน์มาใหม่สวยงามนะครับกันชนหน้า big bumper นะครับมีที่เหยียบนะครับด้านล่างก็จะมีแท้งนะครับเหล็กแท้งตัวนี้ก็คือเวลาเราลุยป่านะครับตัวนี้จะเป็นกันต้นไม้นะครับโดนห้องเครื่องแท้งเครื่องด้านล่างนะครับ แล้วก็ตัวกระจังหน้าครับตัวนี้จะเป็นโครเมียมนะครับนี่ครับ เขียนคำว่า FXZ 360 ISUZU และคำว่า DECA นะครับตัวนี้ครับตัวรถเนี่ยความกว้างก็คือจากซ้ายถึงขวาก็คือ2.50 เมตรนะครับแล้วก็ความสูงนะครับจากพื้นเราเหยียบเนี่ยอยู่ที่3เมตรนะครับก็คือสูงมากนะครับ ตัวความปลอดภัยก็คือมีกระจกด้านข้างนะครับตัวนี้ส่องหลังคือ2บานนะครับ ส่องด้านหน้าเวลาคนขับมองด้านหน้าคือ1บานนะครับแล้วก็ด้านขวาสองข้างก็คือ1บานนะครับ ตัวนี้ครับเนี่ยครับ ก็ถือว่าใหญ่นะครับพอตัวนะครับ แล้วก็มาดูด้านข้างของตัวรถครับจะเขียนคำว่า FXZ ก็คือตัวนี้เป็น10ล้อ2เพลานะครับ360แรงม้านะครับ บันไดข้างตัวนี้จะมี2อันนะครับ1 2แล้วขึ้นครับซุ้มล้อนะครับเป็นพลาสติก ABS ดีไซน์อย่างดีนะครับตัวนี้ไม่ต้องกลัวเป็นสนิมนะครับ นี่ครับแบบนี้เลยแล้วก็ตัวล้อเนี่ยครับ เป็นล้อขอบ 22.5 นะครับซีรีส์ยางคือ295นะครับ80 R 22.5 นะครับน็อตล้อ10ตัวแล้วก็ยางตัวนี้เป็นยาง 1,100 นะครับ Bridgestone เป็นยางเรเดียลซึ่งไม่มียางในนะครับตัวนี้ครับ มาดูด้านผู้ขับขี่นะครับ พาชมนิดนึงนะครับ นี่ครับตั้งแต่เบาะตัวนี้จะเป็นผู้ขับขี่เนี่ยจะแยกจากกันแล้วก็เป็นเบาะถุงลมนะครับตัวนี้ครับตัวนี้เป็นชุด ยกดัมนะครับตัวนี้เรายกอยู่นะครับ ตัวนี้เบรกได้นะครับหยุดได้แล้วก็ด้านล่างเป็นตัวที่เอาดัมลงนะครับตัวนี้สุดเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสวิตช์นะครับ ปรับไฟหน้าสูงต่ำได้แล้วก็เป็นสวิตช์ขับเคลื่อน4ล้อครับ 4x4 หรือว่า diff lock นะครับมีให้พร้อมเลยนะครับ พวงมาลัย power มี airbag นะครับภายในก็จะมีไฟส่องสว่างในเก๋งเป็น LED ให้มาแล้วตัวนี้ครับให้มาเลยนะครับ นี่ครับถือว่าตัวรถ FXZ นี่ใหญ่มากนะครับตัวนี้ครับ แล้วก็มาดูด้านข้างและการต่อตัวถังนะครับตัวนี้เราต่อที่สามมิตรนะครับรับประกันให้ทั้งหมด3ปีนะครับคุณลูกค้าดูนะครับมิติรถเนี่ย ตั้งแต่ตัวดัมตัวแม่นะครับ ก็คือตัวนี้คือตั้งแต่ด้านหน้าถึงท้ายคือ6เมตรนะครับ แล้วก็ความสูงนะครับ นี่ครับก็คือ1เมตร50เซนนะครับมีแผงข้างเปิดได้นะครับ ตัวนี้2ชิ้นนะครับตัวนี้ครับนี่ครับสามารถได้นะครับ แล้วก็ตัว คอกนะครับตัวคอกเนี่ยจะมีทั้งหมด4เส้นนะครับคอก4เส้น1 2 3 4แล้วก็เป็นเส้นปิดบนก็คือคอก4เส้นนะครับก็น้ำหนักบรรทุกก็คือตั้งแต่แม่กับลูกเนี่ย ตัวนี้ก็คุณลูกค้าใช้ได้ประมาณ30ตันนะครับไม่ว่าจะเป็นหิน ดินแล้วก็ทรายหรือว่าเราวิ่งในบ่อดินนะครับตัวนี้เป็นขับเคลื่อน4ล้อนะครับตัวนี้ครับ นี่ครับสามารถล็อกล้อได้เลยนะครับ เรามาดูด้านข้างนะครับตั้งแต่ด้านหน้านะครับก็จะเป็นนี่ครับแบตเตอรี่ตัวนี้2ลูกหรือว่า24โวลต์นะครับ นี่ครับค่อยๆพาชมนะครับแล้วก็ตัว นี้จะเป็นหม้อลมเบรกนะครับ นี่ครับเป็นเบรกลมนะครับซึ่ง ถือว่าดีที่สุดนะครับ เทียบแล้วนะครับ แล้วก็กันมอเตอร์ไซค์ครับดีไซน์ใหม่สวยงามตามกฎของขนส่งใหม่นะครับ ตัวนี้ครับ แล้วก็ตัวนี้ตัวท่อนะครับ ตัวนี้ออกด้านข้างนะครับ ท่อพัก แล้วก็ออกด้านข้างของตัวรถนะครับ ไม่ถึงท้ายนะครับ ตัวนี้ครับ แล้วก็มาดูที่คัสซีครับ ตัวนี้จะเป็นคัสซีซึ่ง หนานะครับ ก็ 320มิลลิเมตรนะครับ ใหญ่แล้วก็หนานะครับ ตัวนี้ครับถือว่าใหญ่ครับ นี่ครับ แล้วก็ชุดล้อด้านหลังนะครับ ตัวนี้ด้านหน้าเป็น2ล้อด้านหลังเป็นคู่ละ2นะครับ ก็เป็นทั้งหมด10ล้อนะครับ แล้วก็เป็นแหนบนะครับ ตัวนี้ครับนี่ครับ ชุดแหนบนะครับ ระบบขับเคลื่อนนะครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับรองรับน้ำหนักอย่างดีนะครับ แล้วก็ตัวซุ้มล้อตัวนี้ก็เป็นเหล็กนะครับนี่ครับ ยาวมาถึงด้านท้ายนะครับ แบบนี้เลยนะครับแผงเปิดได้นะครับอย่าลืมครับ สามารถเปิดได้นะครับ แล้วก็เป็นนะครับแล้วด้านเนี่ย ความกว้างของตัวดัมก็คือ2เมตร50นะครับ แล้วก็ความสูงก็คือ1เมตร50เซนคุณลูกค้าเนี่ยสามารถ สั่งเตี้ยกว่านี้ได้ สูงกว่านี้ก็ได้แล้วแต่การใช้งานนะครับ ตัวนี้จะเป็นชุดข้อต่อของตัวดัมลูกนะครับ ตัวล็อกนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นสายลมนะครับ สายลมก็มีซ้ายขวาถอดได้นะครับ ตัวนี้ครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นสายไฮดรอลิกนะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดคุณลูกค้าไม่เสียบเข้าไปเนี่ยดัมตัวหลังจะยกไม่ได้นะครับ นี่ครับ ตัวนี้ใช้งานได้เลยนะครับ แล้วก็ระหว่างดัมแม่ลูกนี้ก็อยู่ที่ประมาณ3ดัมลูก3เมตร10นะครับ อันนี้เป็นตัวชักลูกนะครับ แท่นรองรับน้ำหนักนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็พาชมนะครับ ก็คือดัมลูกเนี่ยเป็นตัวชุดใหม่ก็คือมีล้อด้านหน้านะครับ นี่ครับ คู่หน้า แล้วก็คู่หลังนะครับ อีก ทั้งหมด 12 ล้อนะครับ ตัวนี้ครับนี่ครับ คู่หน้า คู่ละ2ล้อหมดเลยนะครับ ตัวนี้ครับ อันนี้8อันนี้4เป็น12ล้อนะครับ ตัวนี้ครับ แล้วก็มาดูคัสซีนะครับ ตัวนี้ครับ เป็นการดีไซน์ของสามมิตรนะครับ นี่ครับคัสซีถือว่าใหญ่นะครับ นี่จะเขียนว่านี่ครับตรวจเช็คได้อะไรได้นะครับ แล้วก็ระบบ ของตัวดัมนะครับ ตัวนี้ครับ อันนี้ก็เป็นดัมจากสามมิตรโดยตรงนะครับ นี่เรายกให้ชมนะครับ นี่ครับมีคำว่าสามมิตรนะครับ ก็มีการรับประกันให้ทั้งหมด3ปีนะครับ นี่ครับ แล้วก็เป็นท้องดัมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคานนะครับ พื้นนะครับนี่ครับ ดีไซน์อย่างแข็งแรงพ่นสีพ่นกันสนิมให้อย่างดีนะครับ รับประกันให้ทั้งหมด3ปีนะครับ ตัวนี้ครับ แล้วก็ที่เก็บยางอะไหล่นะครับ มีให้พร้อมเลยนะครับ แล้วก็มาชูซุ้มล้อหลังก็คือนี่ครับซุ้มล้อหลังเป็นเหล็กตัวนี้เป็นเหล็กนะครับ แล้วก็ตัวนี้ล้อเนี่ยดัมหลังเนี่ยตัวนี้อยู่ที่ ความยาว ดัมตัวลูกเนี่ยอยู่ที่6เมตร50นะครับ ความยาวนะครับ ความสูงเท่ากันคือเมตร50นะครับ นี่ครับ เปิดได้นะครับตัวนี้ครับ แล้วก็รับประกันให้3ปีนะครับ ด้านท้ายเนี่ย ยกแล้วในตัวนี้ไม่ได้เปิดให้ชมนะครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับเป็นการดีไซน์เป็นเหล็กนะครับ นี่ครับ แล้วก็คอกมี4เส้น อันนี้จะเป็นชุดเพลาด้านหลังนะครับ ตัวนี้ครับ เนี่ยชุดเพลาด้านหลังนะครับ นี่ครับ นี่ครับอันนี้เป็นการตัวนี้สามมิตรก็คือทำขึ้นมาใหม่ทั้งหมดนะครับเพราะว่าเป็นตัวลูกนะครับ นี่ครับ นี่เป็นท้องด้านบนนะครับนี่พาชมนะครับ เนี่ยพื้นท้องของตัวดัมนะครับภายในก็พ่นเป็นสีขาวนะครับแล้วก็ตัวนี้แลบสีออกเป็นฟ้าอ่อนนะครับคุณลูกค้าสามารถสั่ง ได้ตามใจชอบครับน้ำเงินนะครับ สีแดงนะครับหรือสีเหลืองสั่งได้หมดเลยนะครับแล้วก็รับประกันให้3 ปีนะครับแผงข้างเปิดได้นะครับตัวนี้ครับเปิดได้ นะครับแล้วก็มีคอกทั้งหมด4เส้นนะครับความสูงอยู่ที่1 เมตร 50 เซนนะครับ นี่ครับ แล้วก็พาชมล้ออีกครั้งหนึ่งครับตอนนี้ครับนี่ครับ นี่ครับก็ถือว่าใหญ่นะครับดีไซน์สวยงามมาเลยครับจากโรงงานของสามมิตรนะครับตัวนี้ครับคัสซีใหญ่นะครับรูปตัว C นะครับ แบบนี้เลยนะครับแล้วก็มียางอะไหล่แล้วก็ตัวนี้เป็นการดีไซน์ใหม่ของกฎขนส่งก็คือ การมอเตอร์ไซค์ตัวนี้ครับการแฉลบนะครับเป็นการดีไซน์ใหม่นะครับของขนส่ง นี่ครับ แล้วก็มา คู่หน้าของตัวดัมลูกนะครับเป็นคู่นะครับนี่ครับ คู่หน้าเลยนะครับ ก็บอกอีกครั้งหนึ่งครับน้ำหนักของ ด้านดัมแม่ดัมลูกก็คือประมาณ30 ตันนะครับถ้าเราไม่แบกประมาณนี้เลยครับ แล้วก็มาดูด้าน ชุดไฟท้ายนะครับอันนี้ก็เป็นกันนะครับนี่ครับการกระแทกด้วยครับมีให้พร้อมครับเป็นไฟเลี้ยวไฟเบรกแล้วก็อันนี้ไฟถอยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มาดูด้านขวาของด้านซ้ายของตัวดัมแม่นะครับนี่ครับด้านซ้ายก็คือเป็นการดีไซน์ก็ถือว่าสวยงามนะครับแผงข้างเปิดได้แล้วก็ตัวคอกก็เป็นคอก4เส้นนะครับ ซุ้มล้อเป็นเหล็กนะครับตัวนี้ครับนี่ครับ เป็นยางเรเดียลสำหรับตัวนี้คือไม่มียางในครับคือยางประหยัดน้ำมันตัวนี้นะครับมาอย่างนี้จากโรงงานแล้วก็เป็นที่เก็บยางอะไหล่นะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นปั๊มระดับน้ำมันนะครับนี่ครับสามารถเช็คได้นะครับ นี่ครับของตัวดัมนะครับ แล้วก็ถังน้ำมันเชื้อเพลิงตัวนี้จุที่370 ลิตรนะครับถือว่าเติมครั้งเดียวไปได้ไกลมากตัวนี้นะครับ เนี่ยครับ แล้วก็มีการมอเตอร์ไซค์ให้นะครับ แล้วก็มาดูด้านตัวนี้ก็เป็นจ็อกกี้นะครับเวลา ด้านบนเราสามารถเก็บสัมภาระได้ครับ ปีนขึ้นได้เลยนะครับ ที่ปิดเปิดหัวเก๋งนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายนะครับก็จะเขียนคำว่า FXZ 360 แรงม้านะครับ แล้วก็เป็นชุดไฟเลี้ยวนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ นี่ครับ ก็วันนี้ก็พาทุกท่านมาชมรถทำเงินอีกรุ่นหนึ่งครับถือว่าเป็นรุ่นยอดนิยมที่เราต่อเป็นดัมพ่วงนะครับก็สำหรับท่านที่สนใจเป็นเจ้าของง่ายนิดเดียวครับดาวน์เริ่มต้นเพียงแค่ 5% ครับหรือติดต่อที่ Facebook somnuekisuzuonline YouTube สมนึก ISUZU ออนไลน์เบอร์มือถือและ ID Line นะครับ 0814986781 ครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมขอบคุณมากครับ